กลับมาติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวพาผู้ชมไปดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสองกันหน่อยค่ะ ในเรื่องของเสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี ไทยหนุนการศึกษานะคะ ประเด็นนี้ค่ะครม.นะคะเห็นชอบในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สองนะคะ ภายใต้กรอบวงเงินนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ โดยอนุมัติงบประมาณนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสามเจ็ด ล้านบาทให้กับสองโครงการหลักนะคะซึ่งมีโครงการอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โครงการแรกนะคะคือโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ โดยตรงนี้เองนะคะนาย พิชัยชุนหวชิระนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้มีการเปิดเผยค่ะถึงสองการดำเนินการสองโครงการด้วยกัน ซึ่งเป็นการวางรากฐานการเติบโตของประเทศในระยะยาว โดยสาระสำคัญนะคะของแต่ละโครงการก็จะมีดังนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะอย่างเช่นกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเป็นหน่วยงานดำเนินโครงการค่ะวัตถุประสงค์ของโครงการแน่นอนนะคะเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันตามชื่อเลยค่ะของผู้ประกอบการไทยให้พร้อมรับมือกับการแข่งขันเศรษฐกิจโลกดึงดูดและรักษาการลงทุนจากผู้ประกอบการรายใหญ่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยการบรรเทาผลกระทบจากนโยบายการค้าของสหรัฐและก็มาตรการภาษีส่วนเพิ่มรวมถึงส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่สร้างมูลค่าเพิ่มพร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีและพัฒนาบุคลากรโดยเน้นการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลและการเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมใหม่ในระยะสั้นรวมถึงสนับสนุนการวิจัยการพัฒนาทุนมนุษย์และการลงทุนเพื่อยกระดับขีดความสามารถของประเทศในระยะยาวกลุ่มเป้าหมายคือใครแน่นอนค่ะกลุ่มผู้ประกอบการไทยที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีเรื่องของการตอบโต้นี้นะคะภาษีศุลกากรตอบโต้ผู้ประกอบการขนาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีส่วนเพิ่มและผู้ลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายมาดูงบประมาณกันบ้างค่ะงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะโดยจัดสรรให้สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุนสำหรับการ ลงทุนนี้ก็คือสำหรับกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนั่นเองนะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะคือโครงการการลงทุนพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อรองรับความเสี่ยงที่เศรษฐกิจไทยนะคะ อาจจะชะลอตัวนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อันแรกเลยที่คุ้นหูกันดีนะคะ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศค่ะ เป็นหน่วยการในการดำเนินโครงการนี้ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เพื่อให้เงินกู้ยืมที่เป็นค่าครองชีพหรือว่าค่าเล่าเรียนรวมถึงนะคะ รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพนะคะ ระหว่างศึกษาในสำหรับนักศึกษาและนักเรียนนะคะ ที่เป็นผู้กู้ยืมรายใหม่ หรือว่าผู้กู้ยืมรายเก่า ซึ่งจะทำให้นักเรียนและนักศึกษาได้ศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่พักการเรียนการศึกษา หรือเลิกการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โครงการนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเลยก็คือนักเรียนนักศึกษาค่ะ ที่เป็นผู้กู้ยืมเงินรายใหม่ และผู้กู้ยืมเงินรายเก่าจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ส่วนเรื่องของงบประมาณนะคะ จะอยู่ที่นะคะ แปดพัน นะคะ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดสามหกเจ็ดเก้า ล้านบาทนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นงบในเงินโครงการของด้านนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ท่านรองนายกพิชัยท่านยังบอกนะคะว่าข้อเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สองเป็นไปตามหลักการและแนวทางการทบทวนการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งเข้มแข็งเรื่องของระบบเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนั่นเองนะคะนี่ถือว่าสำคัญมาก
ค่ะ
เป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายภาษีแบบตอบโต้ของสหรัฐสามด้านมาดูกันค่ะมีด้านไหนบ้างด้านการรับมือผลกระทบนะคะในภาวะเศรษฐกิจเติบโตในอัตราต่ำการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็การช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบโดยตรงและการพัฒนาทุนมนุษย์อันนี้ก็อย่างที่เราบอกไปเลยนะคะว่าท่านเหมือนย้ำให้รู้ว่านี่นะโครงการที่มันออกมาไม่ได้ว่าออกมาแบบไม่มีประโยชน์ออกมามีประโยชน์ค่ะส่วนข้อเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่สองให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและพัฒนาทุนมนุษย์อันนี้ก็อย่างที่บอกไปกล่าวย้ำอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะฟังแบบนี้แล้วก็มั่นใจได้ว่ารัฐบาลหาทางแก้ไขรับมืออย่างที่บอกท่านรองนายกภูมิธรรมบอกก่อนหน้านี้ว่าเรารับมือสองด้านด้านแรกก็คือเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาด้านที่สองก็นี่แหละค่ะเศรษฐกิจของสหรัฐเรื่องของการที่ทางสหรัฐเองเขาบอกตัวเลขภาษีเรามาว่า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อืม ค่ะ เศรษฐกิจ อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากวันที่เจ็ดสิงหาคมมีผลบังคับใช้ผู้ประกอบการเองในมุมเราเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องให้กำลังใจผู้ประกอบการเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการได้รับผลกระทบเราผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งคนใช้แรงงานเรื่องของเศรษฐกิจมันก็เป็นห่วงโซ่ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ที่หลายๆคนเห็นว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันอาจจะน้อย แต่ว่าในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่า
อ่า
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือจะเหมาะสมกับเศรษฐกิจในบ้านเราหรือเปล่านะ ก็ต้องติดตามกันไปว่าจะมีแนวทางในการดูแลเรื่องนี้อย่างไร
อืม